สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่กำเนิดนะ ข้างบ้านเรียกผมว่าอาจารย์ใหญ่ ลูกศิษย์ก็เรียกผมอาจารย์ใหญ่นะผมก็อยากเป็นช่างใหญ่เหมือนเดิมนี่แหละ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณตุ๊กนะครับจากมินบุรีนะครับยินดีมาเป็นนางแบบให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ขอเรื่องเดียวอย่าให้เห็นหน้าไม่ได้แต่งหน้ามา วันนี้จะมาสอนตัดบ๊อบ ทุยกลางนะครับมาเชิญดูเลยครับ นะครับแบ่งผมมุมฉากขึ้นนะครับช่างใหญ่นะครับกรีดผม ช่อที่3ยกขึ้น ตัดครับ เอาผมชั้นที่1ครับตัด แล้วก็กรีดผมมา ตรงกลางครับ มาหาด้านข้างซ้ายตัดซิกแซก ยกผมขึ้น ตัด นะครับแล้วก็ กรีดผมมาทางขวานะครับใช้ไกด์ไลน์ตรงกลางเป็นเกณฑ์ ยกตัดนะครับ
ให้บีมาดูลายดิ
ทุย
วันเราไปทำลายอะไรเขาวะคันนี้
จะขึ้นมาแล้วนะครับทุยขึ้นมาแล้วนะทุย
เนาะ
ขึ้นมาแล้วนะ
ทำอะไรให้เขา
โอเคนะครับ แล้วก็ผมก็จะ แต่งผมลงนะครับ
คันคอไม่รู้เป็นอะไร
ลูกค้าขอทุยทุย เต็มที่ก็ทุยกลางก็เหมาะสมแล้ว นะครับไม่ต้องสูงมากไม่ต้องต่ำมากนะ เอาชั้นที่3นะครับใกล้ลายอยู่นี่ ตัด
เอาออกช้าช้าจะไม่เต็มตรงนี้นะ
ตัด
ตาม
จานไม่มายืนเลย ไม่บอกจะรู้เนี่ย
กี่วันตัด ตามโชว์ เอาไม่แหละ
แต่อันนี้ได้นะ
ได้
ทุยได้แล้วก็ไปเลย โดยใช้ ไกด์ไลน์นะครับ ชั้นที่ ตัดเสร็จแล้วเป็นเกณฑ์นะตัดเชื่อม
ต้นแบบภูเขา
นะครับ เดี๋ยวลงมาเลย
ตอนนี้ไลน์แล้ว
ทรงนี้เขาเรียกอะไรครับอาจารย์
บ๊อบทุยกลางไง
หรือบล็อก45ป่ะ
ครับผม
เลขที่ออก ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ผมไปยืดมาป่ะพี่ ใช่ไหม
ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ผมว่ากัน
ขอยืดมาปีนึงเหรอ
ค่ะ
มันยาวพอดีผมไปบวชมาแล้ว
ดูด้านข้างครับ
มันไม่ได้กันนานแล้วมันผมยาวกันเป็นเหลี่ยมๆนี่แหละ
นะครับ
แต่งหน่อย
มันเสียเหรออาจารย์
มันตกมานี่เลย
เปล่ามันตรงเลยเหรอ
อ๋อ
เพราะว่า
ไม่หนูใช้
คิ้วผมมันหนาใช่ไหม
ตัวย้อมผมของเฮนน่าไง
อ๋อครับครับ
กันให้มันเหลี่ยม
มันจะรักษารากผม
ชั้นที่หนึ่งแบ่งลงมาแล้วตัด
เดี๋ยวให้อาจารย์แต่งให้ คือผมไม่ค่อยถนัด ตามคิวผม
นี่เขาไปเสกโลโซปอโทมานะ
ผมเห็นที่แรกผมว่าเอ๊ะ เสกโลโซ
พี่โอไม่เรียกอาจารย์โดนะพี่โอเรียกอาจารย์เสก
ยกผมชั้นที่สองขึ้นยก45 องศาแล้วตัดที่แซกครับ ด้านหลังก็ตัด
ผมเห็นทีแรกผมก็ว่าเสก
เดี๋ยวผมวางไว้ที่โต๊ะนะครับ
กันข้างหน้าอะไรก็ได้นะครับ
ในแบบนะครับมันจะออกเป็นลักษณะ มุมฉากขึ้นนะ
อ้าว
เพราะฉะนั้น
พี่โตมาแล้วเอาว่ะ
โอเคครับ ลองดู
ผมจะตัด ประมาณนี้นะครับ
เราจะได้ ลอง
การพรุ่งนี้8 โมงเช้าใช่ไหมคะ
ครับ
กันหน้าเผื่อพี่ด้วยก็ได้เนาะ
โอเค
เอานี่แหละนี่ ที่นี่ เดี๋ยวมันเดี๋ยว
ทรงนี้มันไม่ใช่ตรงมันเป็นโค้งๆหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวจะให้ช่าง
ๆโค้งๆหน่อย
ตอนนี้ เป็นแบบ แยกตามเลย
โค้งๆหน่อยๆ
แล้วดูทางนี้เลย
<laughs> ข้างๆเนี่ย เราจะทำการสไลด์ไปเลยนะ ตัวไหนหนาก็ half scissor ไปเลย ผมไม่รอตอนแห้งนะ เพราะผมเห็นปัญหาแล้วเห็นความหนาแล้ว ผมจะสไลด์เลย คลิปที่ผ่านมาผมจะมีการเป่าแห้งแล้วลงเทคนิคใช่ไหม ตอนนี้ผมไม่ลงแล้วเทคนิคตอนแห้งนะ ผมลงตอนผมเปียกนี่แหละ
เอาคุณพี่สีขาวนะ
เพราะผมเห็นทรงหมดแล้ว เห็น ความหนา เห็นความทุยหมดแล้วเนี่ย ผมก็ไม่รอที่จะ ทำตอนแห้งนะ ผมทำมันตอนนี้แหละ ตอนผมเปียกๆนี่แหละ นะครับ
จะรอดได้ไหมตอนโดน
เอาโกนไป
นะครับผมก็ทำ
มาไหม มา
ไปทีละชั้น
ใช่ใช่มา
ผมทำไปเลย
เนี่ยตรงนี้เราก็ปาดอย่างนี้
ใช่ถูก ค่อย
ตรงนี้ผมก็ทำ
ๆปลายหน่อย
ผมรู้ว่าตรงไหนผมมันหนา ก็คือหลังใบหูไงที่มันหนาเนี่ย
เนี่ยหมายถึงว่าเราแค่อันเนี้ยมันได้แล้ว
ทำเลย เขย่าเขย่าดู
น่าจะอยู่ร้าน
เพื่อให้ผมมันยกทุยยกพองขึ้น
ลองดูปากดูด้วย
โอเค
เอาแค่ให้เราร้อน
มาดูข้างนี้ครับ
เออนั่นแหละ ร้อนไม่ใช่
กระดาษอยู่นี่นะ กดหูลงครับ ตัดเลยครับ ตัดเลยครับ ชั้นที่สองยก 45 องศาครับตัดเลย ชั้นที่สองก็45 องศา
ปึ๊บ มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ไปอาจจะอย่างเงี้ยไปอ่ะ เลยอยู่ฝั่งนี้
ชั้นที่สามก็45 องศา
ก็หนวดก่อน กดลงไป เนี่ยนี่นะพลิกมืออย่างนี้ด้วย ไหวไหมไม่ไหวก็เปลี่ยนก่อน โอเค ทีนี้ก็โกนลงมา
คนที่เดิม
ทีนี้พอเปลี่ยนหมดเสร็จแล้วใช่ไหม กดคาง ฝั่งนี้
ลูกค้าไม่ได้ให้เห็นหน้าก็
แล้วก็วนเลย
เพื่อนๆก็โฟกัสแอบดูด้านข้างเอาแล้วกันนะ
ไม่แต่มือเราไงมือเราอะ
ครับ ทีนี้ตรงนี้
ฝั่งนี้เราก็ใช้มือ
ท้ายทอยมันหนาใช่ไหม
แล้วก็ลูบไป
ไม่ได้ตัดมาหลายเดือนแล้ว
พอแล้วก็ แล้วก็บีบนี่
ตัวนี้หนา
ใช่ไหม
ท่านอยากจะ half scissor ลงไปเลยนะ
บีบ
ค่อยๆ half
โอเค
ถ้า half
ต้องรูดทีเดียวเลยนะทีเดียวไปดันรอบนึง
ซ้ายขวาหลังไปหูไปก่อน ทำทีละชั้นนะ
โอเค
ทำเฉพาะปลาย ที่เรา layer หรือว่าตัดซิกแซก
ใช่ใช่ตอนเนี้ยแล้วก็ดึงลงลง
ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทำตรงนี้ก่อน
ถูกแล้ว
ตรงนี้เก็บไว้ก่อนนะ เอาไว้สอยตอนแห้งครับ
หรือ ใช่จริงๆจริงๆมันต้องกลับมีดด้วยต้องกลับทั้งอะไรเราต้องเดินให้เป็นสองทาง
ตรงนี้ครับ
เสร็จแล้วเราโทรลงเราต้องมาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้อ่ะอยู่อย่างนี้ ตอนแรกอ่ะให้เราหันไปซ้ายไปขวาก่อนเพราะเรายังไม่ชิน โกลง โกลงใช่ใช่ แล้วเราก็ดึง ดึงแล้วโตลง
แล้วก็พอยครับ
โตลง
ตัดพอยเลย
ต้องดึงอย่างนี้แล้วอย่างนี้ก็ได้ได้หมด เริ่ม
ด้านข้างตรงนี้แล้วก็ half scissor ลงมาเลย ทำทีละชั้นครับ ระวังหูนะ
พอฝั่งนี้เสร็จใช่ไหมแล้วมาที่ฝั่งนี้ โอเคถูกแล้ว
สังเกตว่าผมจะเอามือป้องหูไว้ ถ้าพลาดก็ไปพลาดนิ้วตัวเองอ่ะซัดเลยเต็มที่ ให้ระวังนิ้วกับหูลูกค้าเนี่ยให้ระวังพอๆกันแหละ
อ๋อแล้วก็ดึงไปดึงมา ใกล้กว่าอาจารย์
ใช้คมกรรไกรด้านในนะในการสไลด์ออก นะครับ
ดูเนี่ย
ผมจะสไลด์ตั้งแต่นะครับ
เนี่ยถูกแล้วไม่ใช่
ริมฝีปากขึ้นมาเลยนะ
อะไรแล้วก็นั่งตรงนี้
ตัดลักษณะ
แรงๆอ่ะ
back scissor นะครับ
ไปปลายมันบ้างไปปลายมันบ้างตรงเนี้ยให้เราไปปลายมันเลย
ผมใช้คมกรรไกรด้านในตัด
ใช่ ปลายไปเรื่อย
หรือว่า rolling cut นะครับมันมีหลายชื่อนะ
แล้วก็ ยกให้มันโค้งอ่ะให้ปลายยกท้ายมันขึ้น ให้ปลายใช่ให้ปลาย
ตัด
กดตรงนี้ใหม่ เสร็จแล้วฝั่งนี้ไปเรื่อย ตรงกลางก็ได้ตรงท้ายก็ได้
จับครับ rolling cut อยากทำเป็นก็ไปฝึกฝนเอานะ ไม่ยากหรอกง่ายๆ
ตรงนี้แล้วก็ ฝั่งนี้
ผมยก135องศา มันดูเป็นธรรมชาติ นะครับทีนี้เราก็จะมาเก็บรายละเอียดนะ ของรูปทรงนะครับ เก็บรายละเอียด พอย ไป ข้างๆ ก็ตัด point cutting ครับเก็บรายละเอียดไป แล้วค่อยเก็บไปทีละนิด ค่อยๆพอยไปครับ
นอนเลย ทีนี้เราลูดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนลูดจากเนี่ยไปนู่น
บนลงล่าง
ลูดใช่ นั่นแหละ นอนนอน อ่า
ข้างบนก็จับ upside down ขึ้นมา
นั่นแหละ ต่อ นอนต่อไปนั่นแหละ
ก็ ตอนนี้เรากับผมมันกระเดิดใช่ไหมตอนเนี้ย เนี่ยผมก็บิดตัวกระเดิดใช่ไหม กระเดิดก็กระเดิดไปเป็นธรรมชาติ เราก็พยายามตัดให้มันเนียนๆที่สุด
แหละลงแล้วก็ไทยย้อน
deep cutting ครับ ตรงนี้ก็ อยากโศกไง ผมอยากโศกขึ้นมา แล้วก็ตัดแบบที่มันอยากโศกนี่แหละ ตัดไป ตรงนี้หนาครับ deep cutting ไป ตรงนี้ หนาใช่ไหม half scissor ลงไปเลย ตรงนี้หนา half scissor ไปเลย ลบเหลี่ยมลบขอบออก เชีย มาดูข้างนี้ครับ ข้างที่ยังไม่แต่ง ข้างที่ยังไม่แต่ง ตรงนี้จับ pick up side down ขึ้นไปเลย pick up หนา
อยากให้ช่างตัวใหญ่ไม่ใช่
ลดออก เนื้อผม ตรงนี้ทำไง
รายละเอียด
ยกขึ้นไป
นะครับ
ยกขึ้นไป มันเหลี่ยมใช่ไหมทำไงดี ห้าม scissor ออก เหลี่ยมห้าม scissor ออก ท้ายทอยหนา ห้าม scissor ออกครับ ห้ามจนกว่ามันจะพอดีอ่ะ
แล้วรูปดูตองไหนแล้วก็
ก็ดูเอาแล้วกัน
รูปย้อนดูไหนเนี่ย ดูย้อน
พอนี้ นี่ก็พอยคัตติ้งไป
ไม่มีก็ปล่อย เจ็บ
สไลด์ freehand ด้านหลังไม่หูหนาใช่ไหม ค่อยๆสไลด์ออกครับ เราสไลด์รอบที่สองนะครับตอนนี้ รอบแรกเราสไลด์ตอนเปียกใช่ไหม แล้วเราก็มาดูตอนเป่าแห้งอีกทีหนึ่งว่ามันหนาไหม นะครับ สังเกตว่าช่างใหญ่จะดึงผมโยมโน้มออกมานิดนึงนะครับ สัก45 องศานะเพราะอะไร ช่างใหญ่ไม่ต้องการให้ปลายกรรไกรไปเกี่ยวหูลูกค้าไง ก็ safety ลูกค้าด้วย ไม่ใช่เกิดปัญหาแล้วคอยมาร้องไห้ไม่ได้นะ เราต้องรีบป้องกันไว้ก่อน คนที่สายเกินแก้ ข้างบนครับ upside down ขึ้นไป พลิกผมครับสับ dip cutting ครับหรือว่า dip point cutting นั่นเอง ก็คือสับเฉพาะจุด จุดไหนที่มีความหนา ก็สับออกนะครับ โอเค ข้างหน้า
แต่เซ็ตผมอะ เรียกนะครับรับเลย
หลังจากเราไดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได
ผมหนา
เน้นๆรีดโคนดึงโคนออกมาหน่อย
ก็ยังดีนะ
แล้วก็ปลายงุ้มนิดเดียวนะ
หนา
ครับ
เพราะว่าผมลูกค้าอยากส่งมากเลย
มันฟูไงพี่
ผมร่วงผมอะไรเงี้ย
เพราะยืดมาปีนึงแล้วใช่ไหมพี่
มันฟูไงไอ้ฟูมากนะ พอยาวแล้วมันฟู
ประมาณนี้ ทุยก็อยู่ระดับทุยกลาง
พี่เพิ่งมาเปิดใช่ไหม
point cutting
เปิดนะ นี่เลย
point cutting
เหมือน
ตรงนี้นะ half scissor ออก เฉพาะจุด ที่มีความหนาเท่านั้น มันจะโค้งอย่างนี้ รูปทรงนะ ไม่ได้ตรงนะโค้งๆหน่อย ตรงนี้ก็ half scissor ไปหน่อยนิดนึง half เป็น3รอบแล้วเนี่ยที่ half scissor นะ3รอบแล้ว ก้มหน่อยครับพี่ กรอบทรง Point cutting ประมาณนี้ ดูด้านขวา ด้านขวามันเลยออกมานิดนึงใช่ไหม แล้วก็พับออก ยก45 องศา dip cutting เข้าไป dip เข้าไปให้มันบางด้วยมันสั้นด้วย นะครับ ผมต้องทำการชุนนะ ตัดให้มัน ขยับทุยขึ้นมาหน่อยนิดนึง ตรงนี้ หนาใช่ไหมก็ half scissor ออก โค้งๆหน่อย นี่ก็สวยแล้วตรงนี้ พอยขึ้น พอยขึ้น หนาก็ห้าบอก คนเขาอยู่ดูประมาณนี้ เขาจะดูชัดๆอ่ะ ให้กรอบทรงตรงนี้ สำคัญมาก อยากเห็นชัดๆอ่ะ นะครับ ข้างหน้าตรงนี้หนาไป แล้วก็ back scissor เข้าไปนะ จับมา back scissor หยิบ back เฉพาะจุด ที่มีความหนาเท่านั้น นะครับแล้วก็เสยไปหลังบ้านเอา นะครับ ก็มือ นี่หนา รับ scissor ออก เอาฟันปลาได้ไหมได้ครับ แต่ช่างใหญ่แนะนำให้เอากรรไกรตัดตรงนะสไลด์เอาดีกว่ามันจะมีน้ำหนัก ฟันปลามันจะยิ่งจะส่งผลให้หัวลูกค้าฟู หนักเข้าไปอีกนะครับ เนี่ย นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณตุ๊ก มีนบุรีนะที่อนุญาตให้ ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอ สอนตัดผมลง YouTube ก็เพื่อเป็นประโยชน์ แก่มหาชนชาวสยาม โดยเฉพาะวิชาชีพตัดผมชายผมหญิง โดยเฉพาะช่างจบใหม่จบเก่า นะครับก็แบ่งปันกันไป ของฟรีครับ
จิ๊กซอว์ตัดอยู่นะ
ในช่อง YouTube ของช่างใหญ่ก็จะมีอาจารย์อีกหลายท่านนะ ที่เป็นระดับเป็นปรมาจารย์จอมยุทธ นะครับ20 กว่าท่าน ก็เพื่อนๆ
เบอร์หนึ่งหรือว่าประมาณหนึ่ง
ก็ ตักตวงเอาเต็มที่แล้วกันเนื่องจากเป็นของฟรีนะ ช่างใหญ่ให้เป็น จิตวิทยาทานนะครับเป็นธรรมทาน แบ่งปันความรู้กันไป เอาไปพัฒนาฝีมือเอาไปเลี้ยงครอบครัวนะ เอาไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง ไม่มีเงินก็ดูฟรีเอา มีเงินก็ไปเรียนครับ ใกล้บ้าน ที่ไหนที่มีความน่าเชื่อถือ ครับก็ไปเรียนเอาติดต่อนะ ไม่มีที่เรียนก็โทรหาช่างใหญ่ก็ได้ รับสอนตัวต่อตัว ครับประมาณนี้กรอบทรง จะเป็น วีหน่อยๆนะครับวีนิดหน่อยนิดๆนะ แล้วก็เสยมาหลังบ้านดูนะครับ ตัวไหนหนาก็จับ back scissor ได้ ลงเทคนิคชั้นสูงไปเลย ครับไปฝึกทำเอา
พี่ข้างหลังนะถ้ามันเป็นรูปตัววีใช่ไหม
อ่า
หวี โกยโกยโกยมา โกยมา มันห้อยอยู่แล้วก็ชุนเลย มันเลยทุยก็ชุนเลย นะครับจับชุนเลย ชุนเลย ชุนเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย